นี่นี่สวัสดีค่ะเิ้กับพี่น,นี่นี่มาทำอะไรคะมาตาตนั่งฮะน,งนั่งดีดีนั่งดีดีนั่งดีดีได้ไหมลนะ่ะเออเออป้าป้านาจะเห็นอิปิเออป้าป้านาจะเห็นอิปิีชี้ผู้ใด hả để đào phim, phim. đào xíu hay giày phim Im, là liền nấm dây bỏ, cha thèn quá. Giày píp Im như thế, ông, ừ. <laughs> nha như thế. Này nha này đấy, hết nhằng, hết vô nhận. Vô hả? Vô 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 vô. Nha hả? Nha phượt tập nó, núng mà nha bỏ. ฮะแม่มีไปซื้อของไม่มีไมซื้อกบเข่าบ่ซื้อกับเข่าไม่กินไม่ให้ไผรกินไม่ให้กินกับพี่กินเพื่อนยีกินน้องเยอ่หัวฮะกินเยอะทามเพื่อนเลือดสมหัวท้ามเลือดทามวางไหนถามไปเลือดฮะถามไปเลือดถามยังไปเลือดนั่งดีๆนั่งดีๆเพื่อนยีเห็น นั่งดีๆเพื่พอนที่เห็นมือวันจันทร์คู่เซียนเอาสุดรับบัณฑิตหน่อยมาให้กระจายเงินวันพุธคู่ก็ให้ออกไปทั้งพี่เลยไปทั้งบ้านเจ้าของพี่ใส่สุดบัณฑิตหน่อยเด้อไปรับใส่รับเพชรยัไงไหนเพชรเพชรป้านานามึงดูเพชรเพชรป้านานามึงดูเพชรยังไหน เฮ็ดจังไงเ้ยวเรวเฮ็ดจังไรับเฮ็ดดีๆเฮ็ดสวยๆอ๋อแล้วก็พูดว่าไงพูดว่าไงพูดว่าไงเียต้องียเนะฮะพูดว่าขออะไรขอบงยายาอาตีนปใสไซน์นั่อดีทยาดูถามยาดู tham à, nhà đua nhà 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 khay nè bo khay nè bo chít bo nhà anh đây đại đấy, là... <laughs> đấy là đùn đấy bo đi là đùn đấy nè đây nhà hay đây จังมาหลีดน้ำยาส่งไหมน้ำดีความเด้อฮะบ่มีเงี้ยกวะโมมีเงินบ่มีเงินแล้วเยียวเงินมาใส่บอกเย้พิมพ์อยู่บอกเย้พิมพ์กับเย้ไม้เด้ออีหลารับปริญญาเอาพวงมาลัยไปให้อีหลาชอดอกไม้ ชอบรงไมคือใหญ่พิมพ์หลับย้ำใหญ่พิมพ์หลับเสียงหยังหมอล้อยือ่เ <c oughs> สหัอล้อยืวาน้อวัดเขียน้างไรน่นนนะวาดรูปอะไรคะ ่นี่ไปโรงเรียนกินข้ากะหยังกินขขากะตำมะวงกินขากะต่ำมะฮงกินได้ใช่ได้บฮะบมีบพีดผลไม้หยังผลไม่หยังผลไม่มะละกอผลไมมะกอกินได้บ่ล่ะได้มมีฮะมมีบ่หมุนหมวนได้จ้าได้ฮะบ่ไผ่บ่ได้ยิน อกากินไปโุงยนกินเขาก็ตำหกรุ่งตำหมูกหุ่งบ่าใช่พริกผู้ใดตำห้กินตำหหกบิกหน่ตหน่ะ้เมนอยู่บ่นผู้ใดตำมกหุ่งไนหกิน้องมีดไม่เงญ้ยยังฮ่ไม่ใหญ่ยังตำห้กินาหนูซื่อยัง เอาไปให้ย่าดูเอาให้ย่าดูสีสวยไหมเอาให้ย่าดูก่อนสวยไหมถามย่าสีสวยไหมถามย่าสีถามย่าสวยไหมหมูแจ็คเบิร์ตหมูจักคว๊มจ๋าสวยมากฝีมือใครฝีมือหนูหนูอะไรตัวใหญ่จังหนูมันตัวเล็กๆไม่ใช่หรอ มลินน้ำยายาอาบน้ำอาบน้ำแล้วบ่แม่อ้าวอาบแล้วอ้าวตายแล่ข้างสีเด้งเด้งน่ะข้างสีเด้งเด้งน่ะนี่เราไปอีกไหมมาเล่นกับย่าค่ะไตไข้เรียเข้าไปเลยคือไตหรือเปล่าท่านได้อาบพอน้าใหมวันจันทร์ค่ะอ่าไปรับชุด ชุดบัณฑิตหน่อยกับคุณครูกัาเงินปใปจ่ายจะเบิ่งจะเป็นยังไงเกิอดหยากน้ำลูกน้ำเต่าจากหนูรับหนูหนูครูคุณครูสอนให้หนูรับใช่ไหมหนูทำเป็นแล้วใช่ไหมคะนี่นี่ได้ยินไหมนี่นีน่ ได้ยินไหมบ่อยากเ่าเออไม่ต้องถ่ายเน่เน่แล้วถ่ายย่าดีกว่าเขาเรียกไงได้ยินไหมเนเน่ไม่พูดอ่ะได้ยินค่ะเพิ่นว่าแม่บีไปซื้อกับเขาเพิน่นเพิ่นว่าแม่บีเชี่เพิ่นกินเขาน้ำเพิ่นวะเขาไม่มเล่นน้ำใอญ่อเดี๋ยวเขาออกไปบ้าน ดีก็ให้เลีนอยู่บ้านเพิ่นก็บุ้นมีมเนอ่ะว้น้นเข้ามาหางาเาะนั่งนอนนี่อาบน้ำแล้วปนวนอาบให้ปนวนเฮาไปอาบให้ผู้ใดอาบน้ำให้เงียบคิ๊ป่านวันั่นยิน ป้านวนอาบหายเข็ญยังกบได้เ็ยังช่เข็ญยังอะไรขึ้นจมเปลีนแผลจมได้ไผจมได้ไผบ้ผู้ใดพาจมยี้จมฮะเ้จมยี้จมผู้ใดพาจมบ ไปไ่อนจ้าพี่น้องจ๋า<อ>นี่นี่ไปแล้วนะบ๊ายบายโอ้ยเจอกันอะไรเจอกันคลิปหน้าค่ะ